แน่นอนครับว่าในวงการกีฬาเนี่ยมันจะมีห้องห้องหนึ่งครับที่ถือว่าเป็นห้องแห่งความลับ ห้องนั้นก็คือห้องล็อคเกอร์รูมซึ่งเรื่องราวในห้องแห่งความลับหรือล็อคเกอร์รูมเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากครับ ล็อคเกอร์รูมไม่ใช่เพียงแค่ที่อาบน้ำแน่นอน ไม่ใช่เพียงแค่ห้องพักหรือที่ชำระร่างกายธรรมดาธรรมดาแน่นอน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับชาคิลโอนิลหรือเจ้าแชคนี่แหละครับ ตอนนั้นก็เพิ่งเล่นในลีกมาแค่ปี สอง ปีแล้วครับ จนทางด้านของสกอตสกายซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทีมในขณะนั้นเนี่ยต้องเตือนแชคบอกว่าเฮ้ยแชค อยู่เพลาๆหน่อยอยู่ไม่ต้องพูดมากก็ได้ ทั้งคู่เกิดปากเสียงกันหนักมากครับ ถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน แชคกับสกอตสกายต่อยกันเลยครับ ถ้าหากบอกว่าเรื่องชกต่อยเนี่ยมันหนักแล้วนะครับ เรื่องสุดท้ายในล็อกเกอร์รูมที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยถือว่าหนักที่สุดเลยครับในประวัติศาสตร์ในล็อกเกอร์รูมในห้องแห่งความลับ ก็คือในเรื่องของปืน
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน In the Zone by วัชรินทร์ จตุชัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ในรายการ In the Zone นะครับ รายการที่จะพาทุกท่านนะครับมารู้ลึกรู้จริง เกี่ยวกับในเรื่องของบาสเกตบอล NBA นะครับ แล้วก็บาสเกตบอลทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้ครับอยู่กับผมเอ๋วัชรินทร์ จตุชัยนะครับหรือ เอ๋ NBA จะนำเรื่องราวที่สนุกสนุกน่าสนใจมาเล่ากับเพื่อนๆฟังวันนี้แหละครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมารู้เรื่องห้องแห่งความลับ แน่นอนครับว่าในวงการกีฬาเนี่ยมันจะมีห้องห้องหนึ่งครับที่ถือว่าเป็นห้องแห่งความลับ ไม่ว่าจะเป็นในวงการฟุตบอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอล หรือกีฬาอื่นที่เป็นประเภททีม ห้องนั้นก็คือห้องล็อกเกอร์รูม หลายคนบอกว่าล็อกเกอร์รูมมันคือห้องแห่งความลับยังไง อย่าลืมนะครับว่าในห้องล็อกเกอร์รูมเนี่ยก่อนแข่งผู้เล่นต้องอยู่ในล็อกเกอร์รูม พักครึ่งผู้เล่นก็ต้องอยู่ในล็อกเกอร์รูม แน่นอนว่าหลังแข่งก็เช่นเดียวกัน แข่งเสร็จก็ต้องเข้ามาที่ล็อกเกอร์รูม และที่สำคัญครับก็คือล็อกเกอร์รูมเนี่ยเป็นที่อาบน้ำเป็นที่ชำระร่างกาย เป็นที่พัก ซึ่งแน่นอนครับว่าห้องล็อกเกอร์รูมเนี่ยมันจะมีกฎที่ตายตัวอยู่กฎหนึ่งนะครับก็คือห้ามไม่สื่อเข้านะครับ มันเป็นกฎที่ตายตัวอยู่แล้วละครับ แต่แต่ละทีมเนี่ยก็ไม่มีกฎตายตัวชัดเจนว่านอกจากไม่ให้สื่อเข้าแล้วเนี่ยสามารถทำอะไรได้ ซึ่งเรื่องราวในห้องแห่งความลับหรือล็อกเกอร์รูมเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากครับ ล็อกเกอร์รูมไม่ใช่เพียงแค่ที่อาบน้ำแน่นอน ไม่ใช่เพียงแค่ห้องพักหรือที่ชำระร่างกายธรรมดาธรรมดาแน่นอน โดยในปี สองพันห้า ครับ โทนี่ แมสเซนเบิร์กนะครับ ซึ่งเป็นผู้เล่นของสเปอร์ ออกมาเขียนหนังสือเรื่องหนึ่งครับ หนังสือเรื่องเกี่ยวกับความลับในล็อกเกอร์รูม ซึ่งแมสเซนเบิร์กเขียนจากประสบการณ์ และเขียนจากที่เขาไปคุยกับผู้เล่นในทีมอื่นๆมา ซึ่งโทนี่ แมสเซนเบิร์กครับบอกประมาณว่าในห้องล็อกเกอร์รูมเนี่ยผู้เล่นทุกคนจะมี space เท่ากัน ซึ่งแมสเซนเบิร์กบอกครับบอกประมาณว่ามันมีธรรมเนียมที่ถือว่าน่าสนใจก็คือว่าการเข้าอาบน้ำในห้องล็อกเกอร์รูมเนี่ยผู้เล่นรุ่นพี่ทุกคนจะบอกเลยครับบอกว่าเข้ายังไง ก่อนเข้าเป็นยังไง ก่อนออกต้องเป็นอย่างนั้น แต่สิ่งที่แมสเซนเบิร์กบอกอีกอย่างนึงที่สำคัญมาก จนแทบจะเป็นเรื่องชี้เป็นชี้ตายเลยก็คือในเรื่องของโรออน แน่นอนครับโรออนที่เราพูดถึงก็คือโรออนทาจักแร้แล้วครับโรออนดับกลิ่นเตาแล้วครับแมสเซนเบิร์กบอกว่ามันสำคัญมาก เพราะว่าผู้เล่นบางคนเนี่ย ไม่ยอมเอาโรออนมาเอง หรือลืมโรออนของตัวเอง จึงต้องไปหยิบโรออนของคนอื่นมา และเมื่อหยิบโรออนของคนอื่นมาแน่นอนครับว่ามันเป็นของใช้ที่ส่วนตัวมากครับ ถึงขั้นทำให้เกิดการโกรธกันมากนะครับ แต่ผู้เล่นบางคนก็ไม่ยืม ซึ่งแน่นอนว่าผู้เล่นบางคนที่ไม่ยืมเนี่ยก็จะไม่ทาจักแร้แหละครับ และเมื่อไม่ทาจักแร้สิ่งที่ตามมาคือว่ามันจะส่งกลิ่นเหม็นมากครับ คิดภาพตามนะครับ นักกีฬาตัวใหญ่ กลิ่นตัวแรงๆ แต่ไม่ยอมทาโรออนเล่นเหนื่อยๆมา โอ้โห กลิ่นนี้แทบจะทำเอาเป็นลมเลยครับ ดังนั้นทุกคนคือต้องมีโรออนติดตัวและห้ามยืมกัน ซึ่งแมสเซอร์เบอร์บอยครับบอกประมาณว่าสตาฟบางทีมหลายคนถึงขั้นต้องเตรียมโรออนแบบฉุกเฉินไว้ให้ เพราะมันเป็นเรื่องที่สำคัญครับในเรื่องของกลิ่นตัว แน่นอนครับว่าความลับในห้องล็อคเกอร์รูมเนี่ยมันมีอีกมากมายหลายอย่างครับแบรดลีย์บิลครับเคยเอามาบอกครับบอกว่า กฎในล็อคเกอร์รูมของทีมวิสานของเขาเนี่ยมีกฎสำคัญข้อหนึ่งก็คือว่าห้ามใส่รองเท้า signature ของคู่แข่ง ยกตัวอย่างครับอย่างเช่นวอชิงตันวิสานนะครับทีมต้นสังกัดของแบรดลีย์บิลเนี่ยแข่งกับ Golden State Warriors ซึ่งในขณะนั้นนะครับแบรดลีย์บิลบอกว่า ทีมเขาจะแข่งกับ Golden State Warriors ซึ่ง Golden State Warriors ตอนนั้นมีเควินดูแรนต์มี Stephen Curry และทั้ง Stephen Curry และเควินดูแรนต์เนี่ยมีรองเท้า signature เป็นของตัวเอง แต่วันนั้นครับทรอยบราวน์ซึ่งเป็น rookie หน้าใหม่ในตอนนั้นเนี่ยเข้ามาในลีก และทรอยบราวน์เนี่ยปลื้มเควินดูแรนต์มากครับทรอยบราวน์บอกทรอยบราวน์ไม่รู้อิโหนอิเหน่ครับวันแข่งวันนั้นวันที่ซ้อมทรอยบราวน์เนี่ยใส่รองเท้า signature ของ เค ดี มา ซึ่งแบรดลีย์บิลเห็นครับดึงตัวทรอยบราวน์แล้วออกมาเตือนแล้วครับบอกประมาณว่านายไม่ควรทำอย่างนั้น นายไม่ควรใส่รองเท้า signature ของคู่แข่งนายจะใส่ยี่ห้อของ เค ดี ก็ได้ แต่ต้องไม่ใช่วันนี้ วันนี้ต้องเป็นยี่ห้ออื่น ต้องเป็น signature ตัวอื่น ที่ไม่ใช่ เค ดี เพราะว่าตอนนั้นวิสากำลังจะแข่งกับ Golden State Warriors ที่มีเควินดูแรนต์อยู่ ซึ่งทรอยบราวน์ก็งงครับ แต่เขาก็เข้าใจได้ เขาทำโดยรู้เท่าไม่ถึงการ เพราะว่า ตัวเขาเนี่ยปลื้มเควินดูแรนต์มาก แต่แน่นอนครับว่าในเรื่องล็อกเกอร์รูมต่างๆเนี่ยมันยังมีอีกมากมายครับล็อกเกอร์รูมที่เป็นข่าวฉาวโฉ่เลยครับก็คือเป็นล็อกเกอร์รูมของทีม LA Lakers ซึ่งในตอนนั้นครับเดนเจโล รัสเซล การหน้าใหม่ไฟแรงของทีม LA Lakers เนี่ยเป็นผู้เล่นที่ฝีมือยอดเยี่ยม แต่ อีกนัยหนึ่งคือเขาก็เป็น rookie มีความเป็นวัยรุ่น มีความห่ามค่อนข้างเยอะเดนเจโล รัสเซลครับเห็นรุ่นพี่ในทีมก็คือนิกยังเนี่ย กำลังคุยโทรศัพท์อยู่ มันไม่ใช่การคุยกันธรรมดาครับ แต่มันมีภาษารักมันมีภาษาหวานต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เดนเจโร รัสเซลครับคึกมากครับในตอนนั้น เขาจึงเอาโทรศัพท์มือถือของตนเองเนี่ยไปแอบถ่ายนิกยังรุ่นพี่ของทีมเนี่ยตอนที่กำลังคุยคุยโทรศัพท์อยู่ คุยด้วยภาษาหวานแหววคุยด้วยภาษารักต่างๆ แล้วพอถ่ายเสร็จครับรัสเซลก็สนุกของเขาตรงนั้นนะครับ แล้วเขาก็นำมาโพสต์ลงโซเชียลนำไปให้กับคนอื่นดู แต่เรื่องราวมันไม่ใช่จบแค่นั้นครับ เพราะคนที่นิกยังคุยก็คือ กิ๊กของเขา คือเขามีแฟนเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วก็คืออิกกี้อิซาเลีย ซึ่งอิกกี้อิซาเลียนี่ก็คือเป็นคนดังคนหนึ่งเลยแหละครับ แต่นิกยังเนี่ยก็แน่นอนว่าตามภาษาผู้ชายบางคนเนี่ยก็ต้องมีเตลิดไปบ้างนิดนึง นิกยังคุยโทรศัพท์กับผู้หญิงคนอื่น แต่โดนเดนเจโรรัสเซลแอบถ่ายและเอาไปลงในโซเชียล รัสเซลก็ไม่รู้หรอกครับว่า นิกยังคบกับใครแต่คือนึกสนุกไปอย่างนั้นครับ มันจึงทำให้เกิดความบาดหมางใจครับ ระหว่างทางด้านของรัสเซลและก็นิกยังรวมถึงผู้เล่นทุกคนในทีมเลเกอร์ด้วย นั่นทำให้ผู้เล่นทุกคนในทีมเลเกอร์เนี่ย เกลียด ไม่ชอบรัสเซลและไม่ไว้ใจเดนเจโรรัสเซลเพราะกลัวที่จะมาทำพฤติกรรมแบบนี้อีก มันจึงมีการออกกฎเลยครับ ในตอนนั้นในทีมเลเกอร์บอกว่าห้ามทุกคนอัดคลิป และห้ามทุกคนเนี่ย ถ่ายรูปในตอนที่อยู่ล็อกเกอร์รูมเรียกได้ว่าคลิปเดียวเนี่ยทำให้กฎทุกอย่างในล็อกเกอร์รูมของ LA Lakers แล้วก็ทีมอื่นๆเนี่ยเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยล่ะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่ากฎต่างๆเนี่ยมันก็มีอีกมากมาย อย่างเช่นเจสันสมิธนะครับอดีตผู้เล่นของวอชิงตันวิซาร์ดนะครับซึ่งทางด้านของเจสันสมิธนี่ก็ถือว่าเป็นตัวเก๋าคนหนึ่งเลยนะครับเจสันสมิธครับได้ออกมาบอกว่าในทีมวิซาร์ดและในทีมอื่นๆที่เขาเคยอยู่เนี่ยมันจะมีกฎอีกกฎหนึ่งครับที่น่าสนใจก็คือว่า ห้ามอาบน้ำก่อนรุ่นพี่ ไม่ว่าคุณจะเหนื่อยปานใดก็ตามครับ ห้ามอาบน้ำก่อนรุ่นพี่ รุ่นพี่ในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงอายุนะครับแต่หมายถึงว่ารุ่นพี่ที่เล่นในลีกมานานมากกว่า ซึ่งตอนนั้นเจสันสมิธคือเขาก็งงเลยครับบอกว่ามันเคยมีเหตุการณ์ครับที่ rookie ในทีมเนี่ยไปอาบน้ำก่อนแบรดลีย์บิลอาบน้ำก่อนจอห์นวอลตอนนั้น แล้วโดนเฉ่งกลับมาเลยครับโดนดุกลับมา ซึ่งแน่นอนครับว่าเจสันสมิธเขาก็บอกว่ามันแค่เรื่องของการอาบน้ำไม่ใช่เหรอแต่มันเป็นธรรมเนียมที่เขา ถือที่เขาปฏิบัติกันมานานแล้ว ซึ่งเรื่องราวที่ผมเล่าเหล่านี้อาจจะเป็นเรื่องราวในมุมที่จีปาถะเล็กๆน้อยๆแต่เรื่องราวในล็อกเกอร์รูมเนี่ย มีหลายเรื่องครับที่เริ่มดุดันเริ่มโหดมากขึ้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับชาคิลโอนิลหรือเจ้าแชคนี่แหละครับ ตอนนั้นก็เพิ่งเล่นในลีกมาแค่ปี สอง ปีแหละครับ ความห่ามของแชคตอนนั้นยังมีมาก แชคเป็นเซนเตอร์ที่ประเภทพูดมากครับ พูดไปเรื่อย พูดกับทีมไปเรื่อย พูดกับคู่แข่งไปเรื่อย เดินเข้าล็อกเกอร์รูมก็ยังพูดไปเรื่อย ซึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับตอนนั้นหลังจากทางเดินเข้าในล็อกเกอร์รูมครับแชคพูดมากครับบ่นทุกอย่างมากมาย จนทางด้านของสกอตสกายซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทีมในขณะนั้นเนี่ยต้องเตือนแชคบอกว่าเฮ้ยแชค อยู่เพลาๆหน่อยอยู่ไม่ต้องพูดมากก็ได้แชคก็พูดมากครับแชคก็ไม่สนด้วยความที่เป็นเด็กวัยรุ่นในตอนนั้นด้วยความที่ยังห่ามยังเฟี้ยวอยู่ฮะหลังจากที่สกอตสกายเตือนมันก็ทำให้แชคไม่พอใจแต่สื่อก็ไม่เห็นครับว่าคิดว่าเป็นคือแค่การเตือนธรรมดาแล้วเมื่อเข้าห้องล็อกเกอร์รูมเสร็จประตูปิดดังปั้งเสร็จทั้งคู่เกิดปากเสียงกันหนักมากครับถึงขั้นลงไม้ลงมือกันแชคกับสกอตสกายต่อยกันเลยครับแชคสูงเจ็ดฟุตสกอตสกายสูงประมาณราวๆสักหกฟุต ส่วนต่างที่ประมาณเกือบเกือบฟุตนี่โอ้โห คิดผลเอาละกันครับไม่ต้องห่วงเลยครับว่าใครจะชนะหรือใครจะแพ้นะฮะแต่หลังจากนั้นครับก็มีคนออกมาบอกสื่อบอกว่าแชกกับสกอตสกายต่อยกันนะสื่อก็เลยไปถามแชกครับเขาก็ยอมรับเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าเขาโกรธเพราะว่าแบบว่าเขากำลัง peak อยู่แล้วคือสกอตสกายก็คือมาติติงเขาต่อหน้าคนอื่นเขาไม่พอใจแต่แชกบอกว่ามันไม่มีอะไรหลังจากนั้นคือตัวของเขาเนี่ยกับสกอตสกายก็เป็นเพื่อนกันถัดมานะครับในปี สองพันเอ็ดถึงสองพันสอง นะครับตอนนั้นเคนยอนมาตินนะครับก็ถือว่าเป็น forward ที่แข็งแกร่งดุดันคนหนึ่งของทางด้านของนิวเจอร์ซีย์เน็ตในตอนนั้น เคนยอนมาตินครับตอนนั้นได้รับหน้าที่ให้มาประกบทางด้านของแซคแรนดอฟจากเทรลเบเซอร์ ซึ่งทางด้านของเคนยอนมาตินเนี่ยเอาไม่อยู่ครับเพราะว่าตอนนั้นนี่ เรียกว่าทางด้านของแรนดอฟเนี่ยหนากว่าและมาตินเล่นไม่ดีครับในวันนั้นซึ่งแน่นอนครับว่ามันทำให้ทางด้านของริชาร์ดเจฟเฟอร์สันเพื่อนร่วมทีมของเขาเนี่ยต้องออกมาเตือนบอกประมาณว่ามาติน ถ้าคุณไม่ไหวคุณก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบการเล่นคือมันเป็นการที่ค่อยๆเตือนครับแต่เคนยอนมาตินด้วยความเป็นคนเลือดร้อนอยู่แล้วเก็บอารมณ์ตอนนั้นไว้ครับหลายคนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแต่พอเข้าล็อคเกอร์รูมแล้วปิดประตูดังปั้งเนี่ยมาตินสาวหมัดใส่ทางด้านของริชาร์ดเจฟเฟอร์สันเลยครับบอกว่าคุณจะมายุ่งอะไรกับชีวิตของผมผมเล่นของผมแบบนี้ทั้งคู่สวนหมัดกันไปมานะครับแต่ ก็ถือว่าเป็นข้อดีครับเพราะว่าหลังจากที่มีการต่อยกันนะครับระหว่างเคนยอนมาตินและทางด้านของริชาร์ดเจฟเฟอร์สันแล้วทั้งสองคนนี้นะครับ ปรับความเข้าใจกันเร็วมากและพาทีมทางด้านนิวเจอร์ซีย์เน็ตเนี่ยเป็นทีมชั้นนำในสายตะวันออกเลยนะครับส่วนมาอีกเรื่องนึงครับที่ถือว่าน่าสนใจมาก ในปี สองพันสิบเอ็ด ครับทางด้านของราจอนรอนโดมีปัญหากับทางด้านของด็อกริเวอร์ในล็อกเกอร์รูมซึ่งในตอนนั้นครับทางด้านของเซลติกเนี่ยไปแพ้กับไมอามี่ฮีทในรอบเพลย์ออฟซึ่งในเกมที่แพ้ครับ ก่อนเข้าล็อกเกอร์รูมเนี่ยด็อกริเวอร์ก็ให้สัมภาษณ์สื่อนะครับ blame ทุกคนเลย blame รวมถึงราชอนรอนโดด้วย รอนโดโมโหมากครับเขารอด็อกริเวอร์เนี่ยในล็อกเกอร์รูมเมื่อด็อกริเวอร์เข้ามาในล็อกเกอร์รูมเนี่ยรอนโดขึ้นเสียงใส่โค้ชเลยครับทำไมคุณต้องเอาผมไปด่าผ่านสื่อด้วยแล้วสิ่งที่รอนโดทำทำให้คนตกใจยิ่งกว่านั้นครับเขาเอามือถือตัวเองมาเนี่ยเอาไปปาขว้างใส่ทีวีเลยครับต่อหน้าด็อกริเวอร์สร้างความตกใจกับเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอราชอนรอนโด การทะเลาะกันอย่างใหญ่หลวงก็เกิดขึ้นครับ แน่นอนครับว่าหลังจากนั้นด็อกริเวอร์และทางด้านของราชอนรอนโดนี่ก็ converse ไปคนละทางอย่างที่เราทราบเลยถ้าหากบอกว่าเรื่องชกต่อยเนี่ยมันหนักแล้วนะครับ เรื่องสุดท้ายในล็อกเกอร์รูมที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยถือว่าหนักที่สุดเลยครับในประวัติศาสตร์ในล็อกเกอร์รูมในห้องแห่งความลับโดยในปี สองพันเก้า สองพันสิบ ครับต้องย้อนนิดนึงครับว่าในตอนนั้นเนี่ยวอชิงตันวิซาร์ดเนี่ยมีการ์ดคนหนึ่งก็คือกิลเบิร์ตอารีนัส Agent Zero ซึ่งกำลังโชว์ฟอร์มทุกอย่างได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับซึ่งในปี สองพันเก้า สองพันสิบ ครับตอนนั้นกิลเบิร์ตอารีนัสนี่อยู่กับทีมวอชิงตันวิซาร์ดนะครับแน่นอนครับว่าในการที่ไปแข่งข้ามเมืองกันเนี่ย บนเครื่องบินหรือบนรถบัสเนี่ยก็ต้องมีกิจกรรมครับกิจกรรมนั้นก็คือการเล่นไพ่ซึ่งตอนนั้นครับกิลเบิร์ตอารีนัสเนี่ย เล่นไพ่แข่งกับทางด้านของจาวาริสคริสเตนตันซึ่งจาวาริสเนี่ยเป็นคนที่เล่นไพ่เก่งมากครับและเป็นรุ่นน้องของกิลเบิร์ตอารีนัสอารีนัสครับแพ้จาวาริสเนี่ยบ่อยเข้าบ่อยเข้า และติดหนี้จาวาริสเยอะมากครับจากร้อยดอลลาร์เป็นพันดอลลาร์เป็นหมื่นดอลลาร์แน่นอนครับว่าด้วยการติดหนี้นี่ไม่ว่าจะกี่บาทก็ตามแหละครับจาวาริสนี่คือก็ตามทวงเพราะว่าสำหรับจาวาริสเนี่ยด้วยค่าตัวที่มันน้อยครับหมื่นดอลลาร์พันดอลลาร์มันจึงสำคัญฮะอารีนัสก็รู้สึกว่าตัวของเขาเนี่ยถูกคุกคามและคือเสียหน้ามากเสียหน้าแพ้ไพ่ไม่พอยังต้องเสียหน้าโดนทวงตังค์ต่อหน้าเพื่อนๆอีกความไม่พอใจก็เริ่มสะสมสะสมมากขึ้นจากเล่นไพ่ครับกลายเป็นด่ากันในสนามและกลายมาเป็นด่ากันในล็อกเกอร์รูมจนกระทั่งครับในล็อกเกอร์รูมในปี สองพันเก้า-สองพันสิบ นั้นในช่วงที่มีการแข่งขันกันเสร็จกิลเบิร์ตอารีนัสครับและจาวาริสเนี่ยก็เข้าในล็อกเกอร์รูม อารมณ์ของทั้งคู่ตอนนั้นคือมันประทุมากครับ อารีนัสครับชักปืนเลยครับมาขู่จาวาริสบอกว่าแก อย่ามาทวงฉันถึงเวลาฉันจะให้เองจาวาริสรู้อยู่แล้วครับว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แน่นอนก็ชักปืนออกมาขู่เหมือนกันแหละครับ ทั้งคู่ต่างมีปืนต่างเตรียมการมาแล้วครับว่าต้องยิงกันแน่วันนี้สิ่งที่ตามมาก็คือว่ามันเป็นการชักปืนขู่ครับสร้างความหวาดกลัวกับเพื่อนร่วมทีมมาก จากห้องแห่งความลับตอนนั้นที่จะปิดได้ ข่าวกลายเป็นรั่วไหลเลยครับ เอ็น บี เอ รู้เข้า เอ็น บี เอ สั่งแบนครับสั่งปรับ เอ็น บี เอ รู้ไม่พอครับ ตำรวจรู้ด้วยครับ สั่งปรับหนักสั่งสอบสวนทุกอย่างพกปืนที่สาธารณะข้อหาต่างๆอีกมากมายครับจากการเล่นไพ่มาสู่อารมณ์เลือดร้อน แล้ว มาจบกันที่ในห้องแห่งความลับในล็อกเกอร์รูมแต่มันก็ไม่กลายเป็นห้องแห่งความลับและนี่แหละครับก็คือเรื่องราวหลายเรื่องนะครับในห้องแห่งความลับหรือในล็อกเกอร์รูมซึ่งผู้เล่น เอ็น บี เอ โค้ชแล้วก็สตาฟแน่นอนครับว่าในช่วงก่อนแข่งในช่วงพักครึ่งและในช่วงหลังเกมเนี่ย ห้องนี้ถือว่าเป็นห้องที่มีมนต์เสน่ห์มากเป็นห้องที่มีเรื่องราวต่างๆมากมายแหละครับและถือว่าเป็นห้องที่น่าสนใจมากนะครับและนี่แหละครับก็คือเรื่องราวแห่งห้องความลับนะครับหรือล็อคเกอร์รูมเพื่อนๆนะครับสามารถติดตาม Main Stand ได้หลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นในเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เมนสแตนด์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือใน Facebook นะครับเพียงแค่ search คำว่า Main Stand หรือจะเป็นช่อง YouTube พิมพ์แค่คำว่า Main Stand และเว้นวรรคแล้วก็ ที เอช หรืออีกช่องทางนึงก็คือ Podcast นะครับใน SoundCloud Podcast Spotify Podcast แล้วก็ Apple Podcast นะครับและสำหรับวันนี้ครับผมเอ๋ วัชรินทร์ จตุชัยนะครับหรือ เอ๋ NBA ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast